โอ้ โอ้ แม่นั่งเฝ้า เห็ดปลาสมบัติจ้ะ ผู้สมเฝ้าทรัพย์เรา ผู้สมเฝ้าทรัพย์ เป็นลม เนี่ย ไม่แก่เนี่ยดื้อ โอ้ โอ้ ดูค่ะ เต็มแล้วค่ะ แล้วพี่ยายจะเอาเห็ดไว้ในรถก่อนนะคะเนาะแล้วไปรออยู่ข้างล่างเลยจ้ะตีก็จะเก็บต่อนะจ๊ะเนาะ แล้วจะย่างลงไปเรื่อยจ้ะบ๊ายบาย อย่าเหยียบเห็ดไฟเด้อ จะย่างลงไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง นะ ป่านี่มีคนมา ก้นห้าวนะจ๊ะ มีคนมาก่อนแล้ว พระเจ้าเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันจ้ะ อยู่คนเดียวกับสิไข่ ไข่แน่ พ่อใหญ่มานำแล้วก็ ก็ดีอยู่ค่ะมีหมู่เนาะแต่ว่าเราสิ สิมักแบบว่าอันนั้น เห็นเห็ดหลายๆสิเราสิเอิ้นเฮาเนาะค่ะเฮาไปบ่ทันเนาะ บางเทื่อฟ้าวเนาะค่ะฟ้าวเก็บเนาะ บ่แม่นบางเทื่อดอกค่ะมันฟ้าวอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เอิ้นแฮ่งสิฟ้าวกว่าเก่าจ้ะ เพียงว่า แต่ผู้ใหญ่เอิ้นตีนี่ติแล่นหัวซักหัวขอมพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะลงมาข้างล่างนี่ แม่นหมดจ้ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิพาพี่น้องกลับไปเก็บหม้องที่ตีพ้อไว้เมื่อวานจ้ะ หลายหลายเด้ ที่แห่งแบตหมดเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ บ่ได้เก็บเอาซ้ำ อืม พี่น้อง อย่างหลายเด้อจ้ะ ที่ถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ ที่ไสก็หลายคือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศใดก็หลายค่ะเห็ดดำ เพิ่นได้ขึ้นหวา ฝนตกแล้วจ้ะ ฝนตกมาแล้วพี่น้อง ดอกบัวใหญ่ดึงมามันปลาก่อนเนาะจ้ะเนาะ แต่อาศัยมันใกล้บ้านจ้ะ ฝ่าไปฝ่ามาสินะ เพราะฝนมันตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยบ่เข้าป่านั่น กะว่ามาลองกล้องนำจ้ะ ค่ะพี่น้อง โอ้ย งามเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง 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 ลองดู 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 น้อยๆสอยๆ เนาะ หลายคักเด้อค่ะ แฮ่งย่างแฮ่งลงแฮ่งเจอจ้ะ นี่ โอ้ยโอ้ย คานเอาพี่น้องเอ้ย คานเอา คานเอา พู้นนะคะ จึ่งพึ่งอยู่พี่น้อง จึ่งพึ่งอยู่ค่ะ เบิ่งดูข้างล่าง ข้างหน้าข้างหลังแม่นหมด เฮ็ดจั่งใดบัดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนค่ะ บ่ได้เอาบ่ได้ ปุ๊บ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  ได้บ่ อือ อือ นี่ค่ะ เห็ดป่าบ้านตีก็ดอกส่ำนี้ล่ะจ้ะ แต่ป่าทางอื่นไคอยู่ ดอกใหญ่เพอเวอร์อยู่จ้ะ เก็บเห็ดก็ม่วนแหน่บ่ม่วนแหน่สลับกันไปเด้อจ้ะเด้อ บางมื้อก็เฮ็ดได้ดี บางมื้อก็เฮ็ดบ่ได้ดี แล้วแต่จ้ะ อืม อืม ส่วนค่อยๆก็ อันนี้แล้ว มันกรอบจ้ะ มันกรอบ ซูนค่อยๆแล้วก็เบิ่งพี่น้องเนี่ย พุ่นจ้ะพุ่นจ้ะ เห็นบ่ พูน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 เดี๋ยวติกลับมาเก็บค่ะ ติไปเก็บเอาข้างหลังก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาตรงนี้ก่อน มันค่อยเป็นจุ่มดีจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นเอาตะกร้า เอ้ย เพิ่นเอาอันนั้นกับอันนั้นไปไว้ในรถให้ตี เพิ่นก็สิว่าตีเต็มตะกร้าตีก็สิลงไป เพิ่นก็สิว่าติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่รู้ติล่ะค่ะว่าตีมีถุงแอบอยู่ เพิ่นแดวบ่ได้งกเด้อค่ะเด้อ ถ้าแบตเตอรี่บ่หมดก็คือสิบ่ได้ออกเพิ่นว่า มันเก็บมันก็ม่วนเนาะจ้ะเนาะ มันก็เพลินไปเลย ว่ามื้ออื่นตีอาจจะบ่ได้เข้าป่าแหมค่ะ ตีก็เลยว่าจะเอาไปนำเลยเนาะ ไหนๆเราได้เสียเวลามาแล้วจ้ะ ไหนๆเราเสียเวลาเข้าป่ามาแล้ว เปียกก็ให้เปียกเที่ยเดียวเลยพี่น้อง เปียกให้เปียกเที่ยเดียวค่ะ แฮ่งเดินแฮ่งเยอะตัวนี้พี่น้องเอ้ย กากซากอยู่ เฮ็ดจั่งใดเอาบัด ไปข้างหน้าหรือสิถอยหลังดี สิเอาจั่งใด แล้วแต่ตามสบาย เลยเด้อจ้า ไปที่ไหนก็มีแต่เห็ด โพดโพบักโมบักแตง ตอนนี้เหวิงซีก็จะเรียกเอาหน่อยนะคะ เห็ดหลายก็อยากเลือกแหน่เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็ได้จ้ะ อืม อันใดที่เลือกบ่ได้เราค่อยบ่เลือกพี่น้อง อันใดเลือกได้เราก็เลือกเนาะค่ะเนาะ ที่จริงแล้วถ้าแม่นอันก็บ่อยากเลือกดอกค่ะ ถ้ามีแรงเก็บเอาวะ เพราะว่าปกติแล้ว อุ้ย แฮ่งขึ้นแฮ่งเจอ แฮ่งลงแฮ่งหลายพี่น้อง สิว่าปกติแล้ว อั่น เห็ดบ้านตีมันบ่ได้มีหลายคือทุกปีเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย มันบ่ได้มีหลายทุกปีจ้ะ มันมีแค่บางปี ปีนี้โชคดีซื่อซื่อค่ะ เห็ดออกช้าแล้วก็ได้เก็บเห็ดมันปูโดนนำ แล้วก็ อ่า เห็ด เห็ด เห็ดดำเราใหญ่ทันค่ะ ปีนี้เนาะ อากาศเพิ่นค่อนข้างจะบ่หนาว บ่หนาวมาเร็วค่ะ ปกติแล้วหิมะลงแล้วเดะค่ะป่านนี้ โอ้ย พี่น้อง ที่ย่างที่เห็นที่เห็นไปเรื่อยค่ะ แต่ย่างลงบ่เห็นปานใดพี่น้อง แต่ว่าย่างขึ้นน่ะค่ะ จึงพึ่งจึงพิงอยู่ สิได้ย่างกลับง่ายบ่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย สิบ่ย่างขึ้นไปเรื่อยเรื่อยติ เดี๋ยวถึงเวลาต้องตัดใจคือเก่าค่ะ ย่างลง ติเอาข้างหน้าข้างเทิงก่อนค่ะ แล้วติจะพาพี่น้องย่างลงบัดทีนี้ อืม เพี้ยพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ เห็นบ่ ข้างล่างยังมีอีกนะตี ข้างล่างเรา ยังมีอีกนะจ๊ะ คนอีหยังเขามักเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกแล้ว เอ้ย อืม ลองบ่เว้าจักห้านาทีสิได้บ่พี่น้อง ชึบ ตีพาพี่น้องย่างลงดีกว่าค่ะ ตีย่างขึ้นตีก็เห็นไปหน้า ใกล้จะฮอดถนนแล้วล่ะค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง โอ้โอ้ ค่ะเห็ดเพิ่นมีลักษณะแบบหยักๆแบบนี้ ดอกเพิ่นสิหนาค่ะ ขาก็หนาเดะ มันแต่ดอกค่ะ ขาก็หนาเหมือนกัน ใส่แล้วที่พออีก ที่พอไว้ใส่พี่น้อง พี่พี่พี่ พี่ค่ะ ชุบชุบชุบ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าเก็บไปเก็บเก็บเอาให้เรียบพี่น้องว่า เรียบบ่ได้ดอกจ้ะ <laughs> มันหลาย โอ้ยเปาะคัก เปาะมากพี่น้อง เก็บเห็ดอันนี้ อันนั้นไปหนาหายกว่าเห็ดอัน เอ้ยหลายกว่าเห็ดมันปูเด้จ้ะ เห็ดอันนี้สิไปยากเป็นซ้ายไป เก็บง่ายกว่าเห็ดมันปูอีก เห็ดมันปูยังเกิดเป็นยอมเป็นยอมเนาะจ้ะ อันนี้เป็นแพไปเลย รู้จักว่ายามเราสิลงนี่ทำท่าจะแนมเพิ่นค่ะจะแนมอันนั้นแนมเอาแต่หม้องตีนเราสิย่างไปนะคะ ถ้าแนมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่บ่ได้ออกดอกค่ะ เห็นหมด เห็นหมดหลายคักย่างตรงอย่างเดียวค่ะ ถ้าพ้อค่อยเก็บจั่งซี้นะโอ้ยถ้าจะมาเก็บ หรือมันสัตว์กินพี่น้อง สัตว์กินเห็ดอันนี้อยู่บ่ฮึพวกกวางพวกอันนี้ไหมจ๊ะ พวกกระลงกระรอกมั้งจ๊ะ แต่ว่าคนก็สิบ่เก็บเอาหมดเนาะ เห็ดหลายปานนี้อ๋อถ้าสัตว์ป่ามานะคะ อาจจะกินน้อยๆสินะ ซิมเบิ่งสินะคะไปน้องพาย่างลงแล้วจ้ะไปหม้องที่เราพ้อไว้เมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ
มันปู
ดอกแข็งดีอยู่จ้า มีส่ำนี้บ่พี่น้อง ป๊าดเบิ่งดูล่ะค่ะ อุ๊ย คือสร้างว่าเป็นหายแถบัดนี้ คนสิเมีย คนสิกลับเด้นี่ ก็มาลัดทางอยู่ไว้จั่งซี้ ฮะ ลัดทางก็เก็บเอาแล้วเนาะ เก็บเอาแล้ว งามปานนี้ จึงผึ่งอยู่ บ่ให้เหลือแล้วค่ะ ถุงก็มีอยู่แหม ทางออกได้เด้ บ่ได้ฟ้าวไปไสเด้ นอกจากพ่อใหญ่สิฟ้าวจ้ะ ป่านี่เขาคนเดียวก็บ่ย้านดอกจ้ะ ที่เคยมาเนาะ ถ้าแม่นพ่อใหญ่เลามีธุระไปก็ เลาก็ไปได้ ที่บ่ย้านค่ะ ได้ยินเสียงรถแล่นอยู่พี่น้องความสวยความงาม อืม คลิปก็สิทยอยลงให้เรื่อยๆจ้า พี่น้องจ้า เก็บไปเรื่อยๆ มามื้อหนึ่งก็สิได้ประมาณสองคลิปสามคลิปเนาะค่ะ ก็เอาไปตัดต่อ เอาไปโหลดเนาะค่ะ ก็สิได้มื้อ มื้อเดียวกันก็สิได้สามคลิปสามมื้อเนาะจ้ะเนาะ ลงให้มื้อละคลิปนะคะ ลงหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่นหยังดอก อั่น ตอบคอมเมนต์พี่น้องบ่ทัน เรื่องของเรื่องจ้ะ ลงมื้อละคลิปก็ยังตอบบ่ทันอยู่ค่ะ อืม มื้อละคลิปก็พอดีล่ะค่ะ ตีว่า สำหรับตีเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคน พี่น้องสิได้ไปเบิ่งคนอื่นเพิ่นนำจ้ะ อืม โอ้ย แก้มได้เอาถุงอันนั้นอยู่ค่ะ ถุงใส่เอาอยู่ค่ะ ข้างล่างเราเพิ่นไปฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ย เราเหลือเป้าหมายข้างล่างอีกอยู่จ้ะ ขาน้อยขาเตี้ย เห็ดบ่ได้เกิดนำมอสอันนี้ค่ะ มอสบ่สูง มันก็บ่ยืดโตค่ะ ถ้ามอสที่หม้องที่ตีไปเก็บมื้อตอนแรกแรกเนาะ มอสมันสูง มันก็ยืดนำมอสจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าดอกใหญ่เด้อค่ะนี่ สำหรับบ้านตีเนาะ มันก็แยกกันเนาะค่ะ อันขึ้นมาได้ก็ใหญ่ อันบ่ได้ขึ้นมาได้ก็เละ ต้องดึง ดึงขาก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยดึงซิดหัวขึ้นมาจั่งซี้ ดึงรัดขาไว้ก่อนค่ะ อืม เต็มอีกแล้วพี่น้อง มันมีตัวช่วยมาเสริมจ้ะ โอ้จะออกทางออกแล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว บ่ไกลแล้วจ้ะบ่ไกลแล้ว ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว อืม อืม อุ้ย โอ้บ่ติดตะกร้า ที่ตีซื้อกล่องโคมโปรนี่พี่น้อง โกโปรไม่เหลาเป็นโคมโปรเว้าผิด อัน คือแบบหนึ่งเลยค่ะ ตี ที่ว่ามันกันสั่นในโตได้เนาะจ้ะเนาะ หลายกว่าโทรศัพท์ค่ะได้หลายได้ดีกว่าโทรศัพท์แม่นล่ะ แล้วก็ สองมันกันน้ำได้ค่ะ คือแบบว่า ฝนตกอิหยังซี้เราก็บ่ต้องย้านมันเปียกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มันเนี่ยค่ะพกพาเนาะค่ะเนาะ ไปไสมาไสมันมีหลายอันนี้ลูกเล่นนำจ้ะ ลูกเล่นเพิ่นหลากหลายนำค่ะ นี่จ้ะ แล้วเราไปต่อไปต่อกันพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นตับๆเป็นสายๆ โอ้ อืม หลายคักหลายแน่ เป็นตับๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แอบอยู่ โอ้ย ตีต้องเอาในตะกร้าเทใส่ถุงก่อนค่ะ แล้วตีจะ ถึงจะย่างเนาะจ้ะเนาะ ตะกร้าหล่นละค่ะ พี่จ้ะ ป๊าดพี่น้อง โพดโพเห็ดคัก เบิ่งดู เบิ่งดู พู้นน่ะค่ะ แม่นหมด อื้อ จรวดจาด จรวดจาด อื้อ อิหยังล่ะจรวดจาดติเอ้ย เว้าไป มีแต่แนวสิเว้าไป <laughs> โอ้ยโอ้ย น้อง เอาข้างล่างก่อน ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่งค่ะ ว่าแต่หมดแล้ว ถุงสมบัติ ถุงสมบัติ เดี๋ยวปิดกระเป๋าก่อนค่ะ ยังสิหล่นเสีย